ได้แล้วได้แล้วพอแล้วพอแล้วแม่
ไม่ลงนะ มัน
อ่า
เออ
สูงมากเลยอ่ะ
โอเค นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวจัดการให้อ่า
เอ อลงมาหน่อยลงมาหน่อย
มา
โอเคไหม
โอเค
อ่าได้โอเค
แป๊บนึงนะ
ไป
อ่ะต้องจ๋า
สามสองหนึ่งอ่ะ มาพี่ชมขา
ค่ะ
วันนี้เผยเคล็ดลับ
ครับความอ่อนเยาว์
ที่ทำให้เราดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลา
ค่ะ ก็เป็นเอ่อเซรั่มตัวใหม่นะคะ จาก L'Oreal Paris นะคะ ก็ Revitalift Triple Power ค่ะ
อืม
Triple Power ยังไง ก็คือเป็นการประสาน สาม พลังนะคะ เพื่อที่จะจัดการกับสัญญาณแห่งวัย
อ่า
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะคะ
ค่ะ
ความหย่อนคล้อยไม่กระชับ แล้วก็ความกระจ่างใส
อ่าฮะ
อ่า ก็ขวดเดียวจบ
อืมวิธีใช้ของพี่ชมเป็นยังไงคะวิธีใช้แม่ใช้ยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
ก็เซรั่มก็ปกติเลย ก็อาบน้ำน้ำตบเซรั่มนะคะ เซรั่มแล้วก็เอ่อ moisture กลางวันก็กันแดด
อืม อ่
ค่ะ
หลังจากใช้แล้วมันเป็นไงบ้างชมมันรู้สึกมัน
า
ก็อย่างที่บอกนะ มันตอบมันมันตอบโจทย์ในเรื่องที่เรื่องของเอ่อริ้วรอยที่มันเป็นแบบริ้วรอยตื้นๆนะคะ มันก็จะดูแลดูแบบว่า เรียกว่ายังไงอะดูเหมือนมันเบลอๆมันหายหายไปนะคะ แล้วก็เรื่องของความกระชับ แล้วก็
อืม
กระจ่างใสอันนี้ก็อันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของวิตามินซีก็ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสด้วย
อ่า
ค่ะ
แต่มันต้องควบคู่กับการดูแลเรื่องอย่างอื่นด้วยไหมชม
แน่นอนแน่นอนแต่ถามว่าที่ตัวเนี้ยมันเด็ดกว่าตัวอื่นยังไง ก็เพราะว่าแรงบันดาลใจในการพัฒนาเนี่ยมาจากการทำหัตถการคือพูดง่าย ๆว่ามันคล้ายๆโบท็อก
อืม
อ่อนๆใช่ไหมคะก็คือว่าจะไปลดการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไปช่วยไปช่วยคลี่คลายลดการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ทำให้มันเกิดเป็นริ้วรอย เพราะว่าเวลาที่เราแบบว่าหลักการก็คือเวลาที่เราขยับขยับหน้าเยอะๆซ้ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นริ้วรอยแล้วมันก็ลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวเนี้ยเนี่ยเขาก็นวัตกรรมของเขาเนี่ยก็คือเลียนแบบการทำหัตถการเลียนแบบการทำโบท็อกซ์โดยที่เรียกว่าได้ได้แรงบันดาลใจมา
อืม รู้หรอ อืม
ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันแบบมัน relax ขึ้น
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ริ้วรอยก็จะเกิดได้ยากขึ้น
แสดงว่าเป็นเหมือนนวัตกรรมของทาง L'Oreal เลยใช่ไหมคะพี่ชม
ใช่ค่ะ
อย่าบอกใช้เวลาในการคิดค้น
สิบห้า ปีสำหรับเอ่อในการทำวิจัยคิดค้นค่ะใช่
อืม
อ่ะชูฝากอีกนิดนึงค่ะสำหรับฝากตัวนี้นิดนึง
อะไรนะคะ ค่ะก็ก็ฝากด้วยค่ะ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากเอ่อ Revitalift Triple Power นะคะ ตัวนี้ก็ในที่สุดก็เซรั่มก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วจริง
ค่ะ
ๆ ก็เป็นอีก Product หนึ่งที่ขายดีในต่างประเทศเนาะแต่ว่าในที่สุดตอนนี้ก็คือเข้ามาเมืองไทยแล้วค่ะ ก็
อืม
เอ่อแฟนๆ ก็ไปหาซื้อได้
จ้าอ่ะมาที่งานแฟชั่นของพี่ชม
จ้ะ
ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคนะ
แฟชั่น total look ทั้งหมดของแม่ทุกวันเป็นยังไงคะ
ก็โอเคค่ะ ก็ราบรื่นก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เออกี่ลุคจ๊ะ
จ้ะ ทั้งหมด แปด โชว์ค่ะ
อ่า
คราวนี้ถือว่าน้อย
อืม
เอาเหรออันนี้คือน้อยแล้วเหรอ
ใช่ ปกติก็จะประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง โชว์ค่ะใช่
เออ
มันมีอะไรที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปบ้างไหมจากทุกๆปีที่เราไปไปทำมา
เออ ถ้าสำหรับซีซั่นนี้นะ ก็ชมว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่พลิกเปลี่ยน เพราะว่า เอ่อ House ใหญ่ๆ ยักษ์ใหญ่เนี่ยก็มีการ
อืม
เอ่อในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาก็มีการแบบว่าเปลี่ยนตัวดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ครั้งเนี้ยเนี่ยต้นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกูตูแรกของดีไซเนอร์ใหม่ของในหลาย
อืม
ๆ House โดยเฉพาะ
ค่ะ
House ที่เป็นแบบ House แบบ big big อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นกูตูเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เอ่อดีไซเนอร์เนี่ยได้แสดงจินตนาการได้แสดงแบบ
อืม
creativity อะไรอย่างเงี้ยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็สำหรับชมก็เป็นเป็นเป็นซีซั่นที่ตั้งตารอคอยค่ะ
อืม อา
แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อสำหรับคนที่ชื่นชอบอะนะก็รู้สึกว่ามันเป็นบุญตาแล้วก็รู้สึก เออเราได้อยู่ได้อยู่ถึงถึงวันเนี้ยมันเป็นสำหรับชมนะชมว่ามันเป็นการพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่
อืม
มันเป็น new age เป็นเอ่อเป็นดีไซเนอร์ใหม่ที่มันจะกำหนดทิศทางแบบ
อืม อืม
ของแฟชั่นต่อไปอะไรเงี้ยอืมค่ะ
อา Trend แฟชั่นมัน มันเปลี่ยนไปเหรอพี่ชม?
ก็มันเป็นมันเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งแล้วอะอย่างตอนเนี้ยก็อ่ะอ่ะก็พูดละกันก็อย่าง
อืม
Chanel กับ Dior ก็คือจะมีก็มีเอ่อ
ค่ะ
Creative Director คนใหม่ใช่ไหมคะก็ทั้งสองคนก็วัย
อืม
สี่สิบเอ็ด ก็เป็นเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเราอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ก็เป็นก็เป็นเลือดใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็มันมันสำหรับเราก็มองว่ามันเออเนี้ยคือ
อืม
future แล้วเรารู้สึกว่าเออรู้สึกเป็นเกียรติที่เราได้อยู่ใน moment นั้น ซึ่งเราถือว่ามันเป็นมันสำหรับคนที่ชอบแฟชั่นอ่ะมันก็เป็นเป็นจุดแบบ มันเป็นจุดประวัติศาสตร์อะที่แบบว่า
อืม
เอ้ย มันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกแบบเข้าสู่อีกยุคหนึ่งแล้วนะเอ้ย
อา New Era
ไม่ไม่อีกเทรนด์หนึ่ง
ใช่เป็น new era ถูกต้อง
แล้ว
อืมอันนี้ตอนนี้คือเรียกว่าช็อปกลับมาเยอะไหมคะพี่ชม
อืม
เพราะว่าคอลเลกชันเราบอกถูกใจมันแบบ คือแบบ future ใหม่ของแฟชั่นแล้ว
<laughs>
อะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจเรียกว่าไปอัปเดตก่อนละกัน
อา
อ่ากลับแล้วก็ค่อยกลับมา วิเคราะห์อีกที
<laughs> อา แต่ว่าลุกของพี่ชมเองก็ได้รับการตอบรับ
ค่ะ
ทั้งบวกและลบเหมือนกันเหมือนเดิมทุกครั้งที่ไปงานแฟชั่น
ใช่ค่ะ ใช่
มันมี drama อยู่
เอา เอา เอาเอา เอาโต่วอินก่อนแล้วกันคุณแม่
เออ
อ๋อค่ะ
เออ
โตอินคืออะไร
ลุค ลุคที่แบบพี่ชมแบบมีลุคหนึ่งที่มีโต่วอิน คนแชร์เยอะเออ
อ๋อใต้ตาใต้อ๋อ อ๋อโอเคแบบ dolly eye แบบ กล้าแสดงออก
Dolly Eye Dolly Eye
เออค่ะค่ะ
เออ อันนี้ อันนี้คือดีไซน์เองหรือว่า makeup เป็นคน
ก็เราก็มีคุยคุยกันล่ะค่ะว่าเอาประมาณไหน
อืม
จริง ๆ ส่วนมากกับพี่ป้อมชมก็ไม่ได้แบบ จะไม่ได้ direct มาก แต่ว่าก็แค่จะคุยกันว่าเออเหมือนเราเปิดชุดดูแล้วเราก็อาจจะบอกว่า วันนี้เราอยากเป็นผู้หญิงคนไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยมากกว่า
อา
แล้วก็ที่เหลือเราก็ให้เกียรติแต่ละคนในการแบบสร้างสรรค์เพียงแต่ว่า
อืม
อาจจะมีบางช่วงที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ช่วงเนี้ยไม่อยากทำแบบนี้ หรือไม่อยากเป็นผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อา
นอกนอกนอกเหนือไปจากนั้นก็ ก็ คือชมเป็นคนแต่งหน้าชมไม่ไม่เวลาพี่ป้อมแต่งหน้าชมชมไม่ส่องกระจกด้วยซ้ำ
เออ
เออก็คืออยากทำอะไรทำไปเลย คือจริงๆใครแต่งหน้าชมชมก็ไม่ส่องกระจกนะ
อืม เออ
เออก็
เหมือนเหมือนเราไว้ใจเขาแล้วว่าให้เราให้
ใช่ใช่ก็อีกทีหนึ่งก็นอกจากว่าอยากลอกการบ้านหรือว่าอยากแบบได้วิชาอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบอ่าอาจจะดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเสร็จแล้วก็
อา
วางอุปกรณ์แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบไม่ได้อะไร
เออ มีคำวิจารณ์เหมือนแบบว่า เขาบอกว่าทิศทางว่า เออ มันไม่น่ามี Dolly Eye ไปงานแฟชั่น อะไรอย่างเงี้ย พี่ชมว่ายังไงตรงนี้?
เขาก็มีกันนะ
เออ
อาจจะไม่ใช่สายฝอ
อา
ถูกไหมคะอาจจะไม่ใช่สายฝอแต่คนที่พูดต้องคือตอนนี้แบบในตลาดเนี้ย มันไม่ได้มีแต่ฝรั่งแล้วถูกไหมคะเอเชียก็ก็เยอะแล้วก็ไม่ได้เอเชียก็ขับเคลื่อนด้วย
เออเอเชียก็เยอะ อืม
เราก็จริงๆ culture แบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ T beauty หรือว่า K beauty อะไรอย่างเงี้ยมันมันใหญ่นะ
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นตัวเรา
อืม
หรือว่าวันเนี้ยสบายใจแบบเนี้ยอยากเป็นอย่างนี้เออ
เออ
ก็ก็ทำคือชมทำมาเยอะมากอะอยู่วงการมาแบบ <laughs> กี่ปีก็ไม่รู้
ไปหลายรอบแล้วเนาะ
ใช่คือชมทำมาทุกอย่างแล้ว
เออ
ถ้าชมทำแบบเดิมๆก็คือน่าเบื่อเหมือนเดิม
อา
ถ้าพอชมเปลี่ยนถ้าชมออกนอกกรอบก็คือเอ้ยอะไรอะ
อาใช่ครับ
เออ
ถูกไหมคะ ก็จะทำต่อไป
ไม่พอพอเขาเขามีการตั้งคำถามแบบนี้ชมก็ไม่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 ได้รู้สึกว่าเออมันมันมันทำให้เราขาดความมั่นใจไปหรือว่าอะไร
เออ ไม่ เออ
ก็มันคือชมว่าเรื่อง beauty หรือว่าเรื่องความสวยงามมันเป็นเรื่องปัจเจกอะค่ะมันเป็นเรื่องมุมมอง
อืม
แล้วแต่ใครจะมองแล้วก็มันก็เป็นเรื่อง taste ด้วยถูกไหมคะ
อืม
ก็บางอย่างเราเราว่าสวยคนอื่นว่าไม่สวย
อืม
อะไรเงี้ยเออหรือว่าทุกคนมีความเห็นไปหมดเลยอะ
อา
อืม
ถูกไหมคะก็ก็ก็แล้วแต่นะแบบมันเป็นพื้นที่เสรีเนาะโซเชียลมีเดียถูกไหมคะก็ใครอยากแสดงความเห็นอะไรก็แสดงไป
อืม เออ พี่ชมได้เสพบ้างไหม
เออได้ได้ไปอ่านบ้างไหม
ได้เสพบ้างไหมคอมเมนต์
ไม่ได้เสพเลยค่ะเอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสพเลย
ไม่เสพเลย แต่ แต่รู้ถึงกระแสไหมครับว่ามันมีคำวิจารณ์บางคำที่แบบโอ้โฮ
เหมือนได้ยินมาจากใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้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 ไม่เห็นนะ ยังไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ว่า
เออ
เหมือนได้ ก็เห็นนะคะ
เออ
ภาพที่ว่าตัวที่ว่าเป็นภาพเจ้าปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ๆก็ที่
Getty Image
ก็เห็นนะคะ
อืม
ซึ่งโดยส่วนตัวก็ไม่รู้สึกว่าหนักกว่านี้ก็
ก็เจอมาแล้ว <laughs>
แย่กว่าก็เจอมาแล้ว แล้วก็เลยก็ก็เอียงคอนิดนึงเหมือนกันว่าอ้าวภาพนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ย
อา
ว่า แค่นี้เองอะไรเงี้ย
เออ
เออ แล้วก็คือชม คือถ้าจะบอกว่าเอจหรืออะไรเงี้ย คือชมก็สี่สิบสี่แล้วอะ
ตามวัยเนาะ
ใช่ ชมก็สี่สิบสี่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าก็ ไม่มีใครชมนะ แต่รู้สึกว่าเราทำได้ดีมาก
นี
นี่
อยากเห็นหน้าคนว่าเราเหมือนกัน
เออชมตัวเองได้ชมตัวเองได้
เออ ไม่แต่ว่าในความในความ
<laughs>
confidence ของของพี่ชมอะมันเหมือนเหมือนแบบคนหนักแน่นเรื่องความความ
ค่ะ
confidence มาก อยากจะส่งอะไรตอบถึงคนทั่วไปไหมคะแบบอะไร confidence แบบภายในที่เราแบบ
เออมันต้องมีความแบบ
มันยืนหยัดได้จนทุกวันนี้ค่ะพี่ชม <laughs> อะไรก็ทำพี่ชมไม่ได้
ยืนยัน เออแต่แต่เดี๋ยวชมได้นี่เป็นได้มีโอกาสคุยกับพี่ป้อมบ้างไหมกับกระแส
เออ
ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
นี้
เออ
เออ
บางบางกระแสเขาก็แบบอยากให้พี่ชมลองเปลี่ยนช่างหน้าบ้าง
ค่ะ อันเนี้ยบางทีชมว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของชมแล้วล่ะ อันนี้ชมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องของเรื่องของเขาอะ
เออ
อืม
หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ใช่ดราม่าของเราละ
อ่าใช่
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดราม่าคือทุกๆวงการมันก็มีการเปรียบเทียบ แล้วก็มีเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ชมว่านะ เออก็ ตามนั้นอาจจะเป็นอาจจะเป็น part ของของแก
อืม
ที่แบบ อาจจะเป็นตกเป็นเป้าหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แต่เรา happy แล้วกับกับการคู่บุญทั้งคู่บุญของเรา
ก็ happy อะค่ะ ก็ happy คือไม่ได้หมายความว่าชมไม่ได้เปิดรับอะไรเลยนะ คือบางทีบางงานเราก็ก็ใช้คนอื่นค่ะ ก็ใช้คนอื่นเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดเป็นเป็นภาพจำอะไรเงี้ยเพราะว่าชมกับพี่ป้อมมันคือแบบ
อืม
ตั้งแต่อายุชมยังไม่แตะเลขสองอะ
อ๋อ
เออคือมันมันนานมากๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีหลากหลายเหตุผลแล้วชมไม่ได้บอกว่า
อืม
เออเด็กๆใหม่ ๆ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แต่งไม่สวยหรือว่าเอาชมไม่อยู่หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างมันมีเหตุผล มีเหตุผลมี
อืม
มีอะไรของมันอะไรเงี้ยเออค่ะ
ค่ะ
มัน เออ ฉันจะเลือกอะไรก็เรื่องของฉันน่ะ
เออ
<laughs> จบ
เออชอบ
เออ
จบ
เออจริง
เออ
เออ
เออชอบเออโอเค
โอเคนะโอเค
โอเคค่ะ
นะ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออจริง
ปล่อยประโยคหลังจบแล้ว
ชอบตรงนี้แหละจะปล่อยท่อนนี้แหละ
อ่ะกล้องนี้นะจ๊ะพี่ชมจ๋า
ประโยคไหนอยากเห็นหน้าเหรอ
สะดุ้งนะบอกอยากเห็นหน้าคนถามนะหันมาทางนี้
หนึ่งสอง
ขอโทษ